ท่ามกลาง multiverse อันกว้างใหญ่เชกเช่นเดียวกับกาลอวกาศที่ยังคงไร้ที่สิ้นสุดทางด้านของมิติความเป็นจริงต่างๆ มันกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความวุ่นวาย ส่วนทางด้านของกาลอวกาศกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบของหมู่ดาว เอาล่ะ นี่จะเป็นการย้อนอดีตเรื่องราวที่เคยถูกแต่งขึ้นในช่วงแรกของแฟนดอม ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในเรื่องสั้นของ outertale เรื่องราวของเหล่ามอนสเตอร์ที่อยู่นอกหมู่ดาว เข้าสู่บทนำสำหรับจักรวาล outertale ถูกสร้างโดยผู้แต่งที่มีชื่อว่ามิมิปิปิน ในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบห้า เรียกว่าเป็นจักรวาลที่ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงที่เกม Undertale ถูกปล่อยมาเกือบครึ่งปี โดยสำหรับ background ของจักรวาล outertale มันนั้นมี base แทบจะเหมือนกับจักรวาลหลักเพียงแค่สถานที่มันนั้นไม่ได้อยู่ใต้ดิน แต่เป็นดวงดาวที่อยู่กลางอวกาศ เพิ่มเติมเล็กน้อยสำหรับเรื่องราวของจักรวาล outertale เหล่าชาวแฟนดอมต่างก็ยกย่องว่าจักรวาลนี้มี base ในเรื่องที่ค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุด คงเพราะว่าในเรื่องต่างๆ มันนั้นหยิบยกมาจากในเรื่องต้นฉบับ ส่วนที่เหลือก็ให้แฟนๆ เอาไปแต่งเสริมกันได้เลย และด้วยธีมดวงดาวทำให้เหล่ามอนสเตอร์จะมีโทนสีไปทางน้ำเงินทอง ผสมกับสีขาวที่โดยรวมแล้ว มันนั้นให้ความรู้สึกนึกถึงท้องฟ้ายามราตรีแถมฉากเปิดของ outertale ก็ได้ยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่า Killer Queen ทำการสร้างฉากเปิดนี้ขึ้นมา และเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือแฟนเกม outertale ที่ถูกสร้างขึ้นในชื่อของ Project Space Time ในปัจจุบันนี้มันก็ใกล้สร้างเสร็จแล้ว เหลือเพียงแค่การต่อสู้กับ a s t e l Dreamer เป็นฉากสุดท้ายนั่นเอง โดยอัปเดตนี้มันก็ถูกโพสต์เอาไว้เมื่อ แปด ชั่วโมงที่แล้ว ภายในหน้า account ของผู้สร้างเกม สามารถไปหาโหลดเล่นได้ภายในเว็บเกมโจได้เลย ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี่แหละ เอาล่ะสำหรับจุดเริ่มต้นของจักรวาล outertale มันนั้นมีอยู่ สอง เวอร์ชันทั้งเวอร์ชันเก่าและเวอร์ชันใหม่ที่อยู่ภายในแฟนเกม outertale Project Space Time โดยตามข้อมูลวิกิพีเดียในเวอร์ชันเก่า พวกเขานั้นได้อธิบายไว้ว่า หลังจากที่เกิดสงครามของมนุษย์และมอนสเตอร์ในครั้งอดีต หลังจากที่เหล่ามอนสเตอร์ได้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ พวกเขานั้นก็ถูกส่งไปนอกอวกาศไปโผล่บนดวงจันทร์ที่มีลักษณะเหมือนกับดาวโลก หลังจากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไป ดาวโลกนั้นไม่สามารถอยู่อาศัยได้ทำให้เหล่ามนุษย์นั้นต้องออกไปท่องอวกาศ จนกระทั่งเด็กมนุษย์ที่มีชื่อว่าเฟกเธอนั้นได้มาถึงดวงดาวที่มีเหล่ามอนสเตอร์อาศัยอยู่ ก่อนที่ยานของเธอจะมงดวงจันทร์นั่นเอง ตอนไปทางด้านเวอร์ชั่นของ Project Space Time จักรวาล outertale อันนี้ถูกเปิดเรื่องราวด้วยสงครามที่ยิ่งใหญ่กว่าจักรวาลไหนๆด้วยระบบสุริยะที่มีอยู่สองดวงดาวที่มีสองอารยธรรมอยู่ภายใน ดวงดาวของมนุษย์และมอนสเตอร์ทั้งสองฝ่ายต่างก็ห้ำหั่นกันด้วยเทคโนโลยีในยุคอนาคต จนบทสรุปของสงคราม พวกมนุษย์ได้ใช้ satellite cannon ยิงทะลุดวงดาวของมอนสเตอร์จนเละไม่เหลือซาก ดูจากรูปแล้วพวกมนุษย์ในจักรวาลนี้น่าจะมีเทคโนโลยีที่โกงกว่า multiverse อื่นๆอย่างแน่นอน และหลังจากที่ดาวของมอนสเตอร์นั้นล่มสลาย พวกเขานั้นก็ได้อพยพและเร่ร่อนไปทั่วอวกาศ จนกระทั่งเด็กมนุษย์ที่มีชื่อว่าฟิก เธอนั้นได้ขับยานมาล่วงอยู่ที่ยานอวกาศของพวกมอนสเตอร์นั่นเอง คาดกันว่ายานของเหล่ามอนสเตอร์มันนั้นน่าจะมีลักษณะเหมือนกับโคโลนี ยกตัวอย่างมาจากโคโลนีของจักรวาลกันดั้มก็แล้วกัน ภายในนั้นจะมีพื้นที่ขนาดใหญ่ให้เหล่ามนุษย์นั้นเข้าไปอาศัยอยู่ภายใน ส่วนในเวอร์ชั่นของจักรวาล outertale โคโลนีของเหล่ามอนสเตอร์มันน่าจะมีลักษณะเหมือนกับ ยู เอฟ โอ ยานอวกาศนั่นเอง และภายในนั้นก็จะมีพื้นที่ต่างๆ เหมือนกับภายในเกม undertale ส่วนพวกเรื่องราวในอดีตของทั้งสองเวอร์ชันในกรณีของ Project Space Time ภายในแฟนเกมเวอร์ชันนี้ตัวละครแอสเดียลนั้นยังไม่ตาย ซึ่งเรานั้นก็ไม่รู้ว่ามันนั้นเกิดอะไรขึ้นในอดีต ส่วนทางด้านเรื่องราวในเวอร์ชันเก่า แน่นอนว่ามันนั้นมี base เหมือนกับจักรวาลหลัก แต่คาดกันว่าคาร่านั้นคงจะเป็นคนทำให้แอสเรียลนั้นตายไปพร้อมกับเธอ และไม่น่าจะถูกมนุษย์ในอวกาศเป็นคนสังหารด้วยเช่นกัน เนื่องจากจักรวาล outertale base หลักๆของมันค่อนข้างจะมีความสงบสุขอยู่พอสมควร ถึงแม้เวอร์ชันเก่าคาร่าและแอสเรียลนั้นจะตาย แต่ดูจากท่าทีของแอสกอร์เขานั้นค่อนข้างมีความสงบอยู่พอสมควร แต่ก็อาจมีความเป็นไปได้ที่จะมีความเหมือนกับจักรวาลหลักซะมากกว่าสำหรับเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ภายในจักรวาล outertale ถ้าไม่นับพวกเนื้อเรื่องของ To Pacific และ Genocide ก็จะเป็นพวก comic act และเนื้อเรื่องเสริมต่างๆ จากแฟนเกมท่านอื่น ไม่ว่าจะเป็นสายสัมพันธ์ของแซนและทอเรียว เรื่องราวชีวิตประจำวันของพาเบลัสและแซน หรือแม้แต่ในเวอร์ชัน comic วายอย่างความผูกพันของแซนและกิลบี้ที่ในจักรวาลนี้แซนนั้นจะไม่ได้ติดหนี้กับกิลบี้นั่นเอง เรียกได้ว่าถึงแม้ Outer แซนจะมีความคล้ายคลึงกับคลาสสิกแซนแต่ดูจากบุคลิกและความชิลเขาคนนี้อาจจะดูมีความสุขมากกว่าตัวของแซนคลาสสิกในระดับหนึ่ง แถมดูจากเหตุการณ์ที่ Outer แซนทำการปกป้องแซนยูทีในเหตุการณ์ของ underverse มันก็พอคาดเดาว่าเขาคนนี้เป็นหนึ่งในแซนที่มีจิตใจดีเอาเรื่องอยู่พอสมควร ถึงแม้ว่ามันจะมี comic ที่แฟนๆวาดเหตุการณ์ genocide ขึ้นมาบ้างก็ตาม แต่ถ้าให้พูดมันก็ค่อนข้างน้อยแหละนะ ส่วนเรื่องรูปแบบพลังของ outertale Sans เชื่อเถอะว่าในเวอร์ชันของ underverse outertale Sans เขานั้นได้ใช้รูปแบบพลังที่เหมือนกับแซนคลาสสิก ซึ่งตามข้อมูลในเวอร์ชันเก่า จริงๆ เขาก็ใช้รูปแบบพลังเหมือนกับแซนคลาสสิกนั่นแหละ แต่มันก็มีเหล่าแฟนๆ บางส่วนที่เห็นว่าไหนๆก็เป็นธีมของดวงดาวทำไมรูปแบบพลังเวทของ Outer Sans ถึงไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับดวงดาวเลยล่ะ แน่นอนว่าถ้ายัดธีมอวกาศหรือพลังเวอร์ๆเข้าไป มันคงจะเป็นอะไรที่โกงเกินไปนั่นแหละ แถมธีมของจักรวาลนี้ก็ไม่ได้เน้นการต่อสู้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนื้อหาส่วนใหญ่ของจักรวาล outertale ถ้าไม่ใช่ comic เรื่องราวชิวๆของพวก Outer Sans มันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ Outer Sans ไปแจมอยู่ใน comic เรื่องอื่น ไม่ว่าจะเป็น comic คอฟิก comic เปเปอร์เคมหรือแม้แต่ภายในเรื่องราวของเออร์เลอร์แซนถึงแม้ว่าใน underverse เออร์เลอร์แซนและแบดกายจะเป็นคนร่วมกันทำลายจักรวาล outertale แต่สำหรับเออร์เลอร์แซนในเวอร์ชันอื่น มันก็มีบ้างที่พวกเขานั้นจะมาพักผ่อนอยู่ภายในจักรวาลแห่งอวกาศแห่งนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ outertale สำหรับเรื่องในเวอร์ชันของแฟนเกม แนะนำว่าให้ลองหาเวลาไปโหลดเล่นกันดู ส่วนหนึ่งก็หวังว่ามันจะไม่เป็นการ spoil เนื้อหาอะไรเยอะขนาดนั้นแหละนะ จริงๆ แค่บอกว่า outertale เวอร์ชันเกมแอสเรียไม่ตายมันก็ spoil อยู่ในระดับหนึ่งแล้วล่ะ เอาเป็นว่าช่างมันก็แล้วกันสำหรับช่วงนี้ก็กลับมานั่งปั้น thesis กันอีกแล้วสินะทำไงได้นะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเทอมสุดท้าย มันก็ต้องกัดฟันสู้กันหน่อยแหละนะโอเค ขอขอบคุณที่รับชมจนจบสำหรับคลิปรีเมคเรื่องราวของ outertale นี้คิดซะว่ามานั่งโปรโมทแฟนเกม ซึ่งทุกวันนี้มันก็มีหลายเวอร์ชั่นที่ใกล้สร้างเสร็จแล้วนั่นเอง ยกตัวอย่างก็ undertale Yellow แฟนเกมที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อ หก ปีก่อน ณ ตอนนี้มันก็สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเอง ถ้าใครสนใจอยากโหลดไปเล่นก็เอาลิงก์ใต้คลิปไปได้เลย เรียกว่านอกจากจะเล่าเรื่องสั้นแล้ว มันก็เป็นการมาโปรโมทเกมด้วยเช่นกัน เอาล่ะขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ subscribe หรือแม้แต่การสมัครสมาชิกด้วยเช่นกัน โอเค จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play.